วิธีการของโลรองเมกีกำลังส่งผลดีต่อ Red Bull แม็กทำได้อีกครั้งที่บากู สองการแข่งขัน เอฟ วัน ติดต่อกันที่เขาดึงผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบออกมาจากรถซึ่งแฟนๆชาวไทยอาจจะเรียกมันว่ารถไถ เขาเปลี่ยนผลงานที่ยอดเยี่ยมที่เขาและทีมทำไว้ในรอบ qualify ให้กลายเป็นการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบนำตั้งแต่ต้นจนจบจากตำแหน่ง pole บวกกับรอบที่เร็วที่สุด เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดทั้งสุดสัปดาห์ แต่ก็ต้องบอกว่าแมคลาเรนและเฟอร์รารี่ทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับเขาอย่างมาก ผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานของพวกเขาตั้งแต่วันเสาร์ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการแข่งขันที่ถูกกำหนดรูปแบบโดยขบวนรถ ดี อาร์ เอส ซึ่งพวกเขาไม่สามารถสร้างความคืบหน้าได้เลย แม้กระทั่งไม่มี safety car กลาง race หรือสภาพอากาศที่แปรปรวนเข้ามาสร้างความเสี่ยงแบบบากูเลย ตรงกันข้ามกับธงแดงอันบ้าคลั่งของรอบ qualify มันเป็นการแข่งขันอาเซอร์ไบจานกรังด์ปรีซ์ที่มีเหตุการณ์น้อยที่สุดนับตั้งแต่การแข่งขันครั้งแรกในปี สองพันสิบหก โดยมี safety car เพียงครั้งเดียวเกิดขึ้นเมื่อออสการ์ชนในรอบแรก เช่นเดียวกับที่เขาทำในรอบ qualify รถ Red Bull หมายเลขหนึ่งซึ่งตอบสนองได้ดีอย่างยิ่งต่อการคิดใหม่ทำใหม่ของทีมที่นำโดยแม็กเมื่อเร็วๆนี้เกี่ยวกับวิธีการปรับสมดุลของรถ ไม่มีใครที่ Red Bull เชื่อว่าฟอร์มเช่นนี้จะดำเนินต่อไปในสนามที่ต้องการแรงกดสูง แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น การตามหลัง หกสิบเก้า คะแนนของแม็กเมื่อเทียบกับออสการ์โดยเหลือการแข่งขันอีก เจ็ด สนามก็ยังดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินไปสำหรับการท้าชิงแชมป์ ฟอร์มที่พุ่งขึ้นมาของ Red Bull นี้มาจากสนามที่ต้องการแรงกดต่ำ สอง สนามติดต่อกันมากน้อยเพียงใดยังเป็นคำถามนะครับ ที่จริงแล้วมันเป็นรถที่ได้รับการปรับปรุงอย่างมากที่แซนฟอร์ดด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นสนามที่มี layout ที่ไม่เป็นมิตรอย่างยิ่งสำหรับ อาร์ บี ยี่สิบเอ็ด ที่ไม่ชอบโค้งยาวๆ หรือความต้องการแรงกดสูง แม็กไม่ได้มีความเร็วใกล้เคียงกับแมคลาเรนที่นั่นเลย แต่ก็ดีที่สุดในกลุ่มที่เหลือ โลลองกล่าวว่าทุกคนทำงานหนักมากเพื่อนำรถคันนี้กลับมาสู่ความสามารถในการแข่งขันทีละขั้นตอน เราต่อสู้เพื่อให้ได้เรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ความเข้าใจที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เรามีมอนซ่าที่ยอดเยี่ยม แต่มอนซ่านั้นเฉพาะเจาะจงมากจนไม่ชัดเจนว่าเราจะนำความก้าวหน้านั้นมาสู่บากูได้มากน้อยเพียงใด ซึ่งก็เฉพาะเจาะจงมากเช่นกัน ด้วยโค้งความเร็วต่ำทั้งหมด แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าเราจะได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง อย่างน้อยก็ในโค้งช้าๆ แม็กและดรเฮลมุตมาโกได้พูดที่มอนซ่าถึงการเปลี่ยนแปลงการให้ความสำคัญข้างสนามจาก simulation มาสู่แม็กในวิธีการที่พวกเขาปรับปรุงรถตลอดสุดสัปดาห์ นั่นก็นำมาใช้ที่นี่ด้วย แต่กุญแจสำคัญเช่นเดียวกับที่มอนซ่าคือปีกหน้าที่ค่อนข้างใหญ่ มันช่วยให้แม็กสามารถทำให้รถจิกเข้าโค้ง เก้าสิบ องศาเหล่านั้นได้โดยไม่มีความซับซ้อนกลางโค้งที่เกิดจากการพยายามทำให้เกิดการหมุนจากส่วนท้าย มันเป็นวิธีการเลี้ยวรถที่ดั้งเดิมและเป็นแบบโอ s คูลมากกว่า และบากูไม่มีโค้งความเร็วสูงใดๆที่ปกติแล้วจะไม่เอื้อต่อการผสมผสานระหว่างปีกหน้าที่ใหญ่และปีกหลังที่ต่ำเช่นนี้ และ Red Bull ก็วิ่งด้วยปีกหลังที่เล็กมาก เล็กกว่า แมคลาเรน เฟอร์รารี่ หรือ Mercedes ซึ่งช่วยให้มันทะยานไปบนทางตรงยาวเหล่านั้นได้ ด้วยการใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จาก setup ที่ขับง่ายขึ้นนั้น แม็กจึงเป็นคนที่เข้าถึงจังหวะที่จำเป็นสำหรับสภาพสนามที่แปรปรวนอย่างมากของรอบ qualify ได้อย่างแทบจะไม่มีใครเหมือน ไม่ใช่การโจมตีอย่างบ้าระห่ำ ไม่ใช่การทุ่มเทมากเกินไปในการเข้าโค้ง แต่เป็นเพียงการรู้สึกว่าการยึดเกาะอยู่ที่ไหน ซึ่งแตกต่างกันไปในทุกๆรอบ และพร้อมที่จะด้นสดจากจุดนั้น นุ่มนวลและอยู่ต่ำกว่าขีดจำกัดของยางในเกือบทุกที่ แทบจะไม่สมบูรณ์แบบในโค้งใดโค้งหนึ่ง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะสมบูรณ์แบบตลอดทั้งรอบ แต่ด้วยแนวทางและความรู้สึกที่สมบูรณ์แบบสำหรับสนามและลมที่พยายามจะเหวี่ยงคุณเข้ากำแพงในเกือบทุกโค้ง คาร์ลอสและเลียมเองก็พบจังหวะที่คล้ายกันในวันเสาร์ แต่มันต้องการให้รถร่วมมือด้วย มันต้องให้ความรู้สึกที่ปลูกฝังความมั่นใจนั้น ช่วยให้นักขับผ่อนคลาย Red Bull เวอร์ชันก่อนซานฟอร์ดคงจะไม่ยอมให้แม็กทำเช่นนั้นได้ มันไม่ใช่การก้าวข้ามขีดจำกัดของรถอย่างน่าอัศจรรย์ แต่เป็นเพียงผลลัพธ์ของนักขับที่ดีที่สุด ที่ในที่สุดก็ได้รถที่ทำงานในแบบที่เอื้อให้เขาใช้แนวทางนั้นได้ เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่รถ Racing Bull ซึ่งถูกดูแลโดยโลลองเกือบตลอดทั้งฤดูกาลนี้ มีคุณลักษณะเหล่านี้มาตั้งแต่วันแรก โลลองไม่ได้มีส่วนโดยตรงในการกำหนด setup แต่ดังที่แม็กได้ชี้ให้เห็น เขามีส่วนร่วมในการถามคำถามวิศวกร คำถามตาม Common Sense อย่างที่แม็กเรียก บางทีนั่นอาจจะเป็นวิธีที่โลลองได้ช่วยนำทางแม็กไปสู่วงจรการตอบสนองที่คล้ายกับของ Racing Bull มากขึ้น คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เลียม Qualify Racing Bull ได้อันดับ สาม ที่นี่ในสถานการณ์ที่ยุ่งยากที่สุด นักขับยังคงต้องการทำรอบนั้นให้ได้ และเลียมก็ไร้ที่ติตลอดสุดสัปดาห์นี้ ทั้งในวันเสาร์และวันอาทิตย์ แต่งานในวันเสาร์นั้นยากกว่ามาก ยากเกินไปสำหรับนักขับแมคลาเรนรถ เอ็ม ซี แอล สามสิบเก้า นั้นเร็วสุดๆ อาจจะเร็วกว่า Red Bull ที่นี่ด้วยซ้ำ แต่ศักยภาพนั้นมักจะซ่อนอยู่ในโลกเสมือน ซึ่งเป็นสิ่งที่ Red Bull กำลังถอยห่างออกมาในช่วงหลัง ไม่ใช่แค่เรื่อง setup เท่านั้นที่แม็กกำลังแสดงเจตจำนงของเขาอย่างไม่ปกติสำหรับผู้ที่ได้ตำแหน่งโพล เขายืนกรานว่าเขาต้องการจะสตาร์ทด้วยยาง hard แม้ว่าจะไม่ได้ขับด้วยยางนั้นเลยตลอดสุดสัปดาห์ แม็กผลักดันเรื่องนั้นมาก โลลองยืนยัน มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ารู้สึกว่ามันจะเปรียบเทียบกับยาง medium อย่างไรมากนัก แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความคาดหวังของเราเรื่อง safety car และธงแดงมากกว่า เราต้องการที่จะสามารถขับไปจนกว่า safety car จะออกมา ยาง hard เพิ่มระยะทางที่พวกเขาสามารถทำเช่นนั้นได้ และยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีฝนตกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหลังเริ่มการแข่งขัน ยาง hard มาพร้อมกับความเสี่ยงอื่นๆ โลลองกล่าวต่อ แต่แม็กก็โน้มน้าวใจได้มากโดยบอกว่าเขาสามารถรับมือกับความเสี่ยงอื่นๆเหล่านั้นได้ ความจริงที่ว่ามันเป็นการวิ่งที่สั้นมากไปยังโค้งที่หนึ่ง และการที่อยู่ข้างๆคาร์ลอส นักขับที่แน่นอนว่าจะไม่เสี่ยงกับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับวิลเลียม น่าจะมีส่วนทำให้แม็กไม่ต้องกังวลกับความเสี่ยงด้านลบมากนัก ยาง hard นั้นสมบูรณ์แบบ ด้วยการเสื่อมสภาพที่แทบจะไม่มีเลย มันทำให้แม็กสามารถอยู่บนสนามได้จนกระทั่งหลังจากที่คนอื่นเข้า pit ไปหมดแล้ว เหลือเพียง สิบเอ็ด รอบก่อนจบ และยังคงออกมานำได้ ไม่มีใครที่ Red Bull กำลังหลงระเริงเกินไปเมื่อพิจารณาถึงสนามที่จะมาถึงสนามที่สิงคโปร์นะครับ แต่ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเพียงโอกาสที่หาได้ยากเหมือนมอนซ่าในการทำให้แมคลาเรน drop ลง แม็กก็ทำให้ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นได้